มาดูคนหนุ่มตากข้าว จัดคลิปไปหนึ่งคลิป ต้องอาศัยถนนคอนกรีตเพราะไม่มีคนเที่ยวต้องตากข้าวซะแล้ว <laughs>
เที่ยวหรือแทนเที่ยวไป
เที่ยวไปกระทางตันซอยตัน ยังบ่ทะลุหน้องดินจี
หาหาใส่ใส่ใส่ เป็นไหล บวงอันเอาไก่ป่า
มีแต่ไก่แจ้เด้อสิมาหลักกินไผสิมาเฝ้าบัดนี้
เขามีเพี้ยนอยู่ครับ
บ่ ไก่แจ้ไก่แจ้นาโอ๊ตหลายแท้
เดี๋ยวมาพูดคุยแคนนอนท่าไรไกล
นี่เด้มาปูสาดนอนใต้ห่มกล้วยนี่
พอดีละ เจตู้สิรับอยู่บ่ล่ะเอาเราเอามากินเปิดเพลงพอหมดแล้ว
<laughs> ไว้แล้วแต่ เพลงบ่เป็นอุปสรรคต่อเฮา แต่เป็นอุปสรรคต่อการเฮ็ดคลิป YouTube <laughs> มันจะติดเหลือง
ส่งสิบ่มีเม็ดงาน
ยูได้เข่าหลายขนาดหน้าไผนี่
หน้าหนูนี่ล่ะจ้ะ
โอ้คือได้หลายแถบวะ
โอ้หน้า สิบห้าไหลที
หลายหลาย
สิบห้าไร่
สิบสี่สิบสามไร่
อืม
ที่เป็นหน้า
บ่ต้องไปอาศัยลานวัดตาก มีถนนคอนกรีตหลังบ้านยาย <laughs>
เพิ่มมันสิมาได้ที
อืม
สิตักเอานี่หน้ามองกลางแล้วไปใส่ลง
อืม
ก็ลากไปเรื่อยๆมันก็เปลี่ยนไปได้ตรงนั้น
เออ บัดนี้ก็เอาลานมาใส่นี่อีกก็มาเทพี่ละบัดนี้
เมื่อนะครับเรื่องสุดท้ายแล้ว
เบิดละ
ครับ
อืม
ตักกองให้ขนาด แม่สิตัก
ลากไป
สร้าง
เราก็บ่ต้องใส่กระสอบเพราะมันสูง
สร้างบ้านนอกดาวหันหน้ามาซอยนี่บ่ให้ผู้สาวนักเรียนเที่ยวมาเศร้าอยู่ <laughs> ให้ไอ้โด่งแนมเศร้าแนมแรงนุ่งกระโปรงสั้นๆนะติ <laughs> บ่ค่อยมีคนเศร้าเฮือนเนาะคุมื้อนี้เนาะ ตอนเปิดเทคโนใหม่ๆนะคนเศร้าเฮือนขนาดใด
แต่เพิ่นอาจารย์เพิ่นเฮ็ดอันห้องเฮ็ดอย่างเต็มตลอดเลยล่ะ
บ่ ดาวเฮ็ดหลังแล้วจักแสน
จากละเด้อ แต่ว่า
อันเดือนเดือนเท่าไดโด่งของอาซานนะ
เท่าใดนอเราเว้าจักลูกประมาณ
สองพัน
ประมาณไหนสองห้า แต่มีแต่คนเลยเฮ็ดไว้เฮ็ดงานดอก
อืม มีแต่คนได้เห็นงานบ่
ครับนี่เขามาเซา
เดือนละสองสามพันบ่ไอ
ครับ
อืม เออไม่ยังบไดสุกใส่ล่อน้ำบัดนี่
เออตาก็เพิ่นเอามาดิ
อืม
มันกองใหญ่บ้านก่อน
รถผู้ใดปิกอัพคันเมื่อกี้นี่คือคือรถผู้ใหญ่บ้านบ่
แม่นครับ
มันยังมีชีวิตเดินได้อยู่บ่ <laughs> อย่าไปประมาทรถอีแก่นะบ่
ไว้
เพิ่นเอาให้น้องไปใส่
อืม
พอได้ใส่งาน
อืม
ให้ซ้อมไปใส่เวลาไปหั่นไปนี่
เออ ดีอยู่ได้ล่ะ
ย่ามแก้เข้ากลับไปแก้แล้วเก่าเข้าให้อาย
อืม
เขาให้ค้าแก้เก่าบ่เอาเงินเอาเป็นเข้า
อืม
พอได้เอาไว้ให้อายได้กิน
ดีเนาะ
ให้ป้าให้ลุงกิน
อืม
แค่โต๊ะแค่เก้าอี้
แก่โต๊ะแก่เก้าอี้ให้แล้วยามงาน
อืม
รับงานว่าหันหลัก
อืม
พอได้ใช้มันอยู่ ห้องนี้ไล่โด่งเดี๋ยวให้ตักของง่ายๆนะไป
ลูกหมูนี่โอเคจริงๆ เวลามองไกลๆนะครับ
โอ้ยลม คือลมหนาวมาส่งเลยฝนคือสิบ่ตกแล้วมันสิเป็นลมหนาว
บอกแป๊กแป๊กก็เลยบ้าแม่เท่านี้ไว้กันนะ
เออเว้าได้เว้าได้
ว่ะ เอาละล่ะ ง่ายขอเพิ่งใบบุญแม่เท่านี้ฮะละวะ
<laughs> เบิ่งกล้วยเฮาไปอยู่ตะคองแล้วกล้วยเฮา
งามเห็นเราปะ
เออ พันกล้วยน้องอุ้มมันเอามาแต่โคราชพุ่นเด้อนี่ อ่าพันอะไรนะ ปากช่องห้าศูนย์กับมะลิอ่อง กล้วยน้ำว้า
ก็ไฟเพิ่นหมดแล้วบ่เนี่ย
ยังอยู่เด้ ไอ้ายสนใจบ่
ครับ
ฮันเดนี่ได้อยู่ระหว่างเศร้าต้นนี่อยากขายอยู่นั่น
โอ้
ฮันเดนั่น
ขายได้ไหนครับ
ไผ่หยัง
ฮันเดนั่น
ไผ่หยัง
ไผ่เลี้ยงน้อง
ไผ่เลี้ยง
อืมเห็นบ่ อยู่ข้างฮันเดสูงเลยเด้
ผมต้องไปซื้ออะไรมา
หืม
ยักษ์ปักกิ่ง เบี้ยสามร้อยอ่ะ
บอกโอ้ยแพงแล้วโอ้ยอันนี้หันเบี้ยอันถุงละยี่สิบห้าบาทอันนี้
โอ้
เอาไปปลูกแม่เอามาล่างสต็อกเบิดเลย
ครับเดี๋ยว เงิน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 เก็บเกี่ยวออกกัน
เฮายังไม่ได้ซูนมาตัว เงินเก็บเกี่ยวออกก่อน
ทั้งมันจะเข้าหน้าแล้ง
เฮาปลูกยามนี่เฮาก็หดน้ำเอา
ถ้าสิพูดใส่หน้ามันบ่มีน้ำหก
เขาอยู่ตรงนี้
อืมดู บ่มีน้ำหกมันก็ตายแล้วลูกเอ้ย
ยักษ์ปักกิ่งผมน่ะตอนนี้พูดไปได้ปีนึงมันก็ยังเป็นยักษ์น้อยอยู่คือเก่าอยู่
<laughs>
บ่ใหญ่จ้าเถอะ
พ่อปานไผ่ยักษ์อันไอ้อุ้มอยู่สวนบ้านหลังบ้านนายมหั่นเด้ ซื้อมาเบี้ยละสองพันคือโตเว่าหั่นล่ะ ใหญ่มาซ้ำต้นกิมซุ่งนี่ล่ะ
มันเป็นน้ำดิน
มันเป็นน้ำดินมันบ่คือดินภาคเหนือนะ
มันมีอากาศ ครับ
ไผ่ยักษ์ไว้เนาะต้นพันธุ์
ไอ้สิฝ่ามือนี่
ต้นพันธุ์น้อยๆหนึ่งต้นละสองพัน
สิตายก็บ่ตายสิยั่ง
โอ้
อืมแน่น
ไอ้สิใหญ่ก็บ่ใหญ่
บัดนี้ขึ้นเดี๋ยวนี้หันซ้ำกันกับไผ่ตงไผ่กิมซุ่งนี่ล่ะ มันน่ะบ่เป็นยักษ์ให้ <laughs> ดิน
โอ้ล่ำใหญ่เด้อของเขาปูหั่น
อืม ดินบ่ดี
เอ็ดเฟอร์นิเจอร์นี่ได้สบายอ่ะ
อืม ดินเรามันไม่เหมือนดินเขา
นี่นะ ลากเลย
วาย
แต่มันหนัก
อืม
มันนะนี่มันเบากว่า
อืม
แฟนเห็นเอาบาทนี่
อืม เอาอยู่บ่ไม้มือเสือไม้มือเสือกวาดก็ได้เด้อหรือว่าอันบ่คัก
เอา นี่อยู่จ้ะ
อืม
เรื่องมัน
วิธีการลานข้าวของหนุ่มๆสาวๆบ้านโพนไข่ ได้เงินจักแสนเมื่อวานในบุญกฐิน ฝากแต่ข้าเจ้าลงไปต่อยอดซื่อๆบ่ได้ลงไป
หนูบ่ได้ลงหนูกับเจ้าอยู่เฮือนงานศพ
คือกัน เออผู้ใดเสีย
อันนั่งหมิว
ที่ด้ามสกุลผ่านแสนเสานะบ่
บ่คุณลง
นี่ นี่ นี่ลูกชายเล่า
เมียลูกชายไผ
ไอ้พออนคร
เมียลูกชาย
อืม
ปักแฟดนะ
อืม
ลูกชาย
อันแล้วแล้วงานศพไผอยู่น่ะเฮือนผู้ใหญ่บ้านนี่
ตอนนี้ล่ะ
กันนั่นแหละอันนั้นแหละ
เอาเฮือนเขาอยู่แถวนี้บ่
จ้า
เขามาซื้อหลังใด
เพิ่นยาเขา
เพื่อนอันนั้น
เพิ่นยายการยายการนี่เป็นยามัน
อ๋อ ก็เลย
ลูกลูกของลูกของยายการลูกบักโลด
อืม
นั่งนี่
สวัสดีค่ะ